สวัสดีค่ะ วันนี้น้องนาทีก็จะมารีวิวชุดนักเรียนกันนะคะ น้องนาทีจะขึ้น ป.1 แล้วนะคะ แล้วน้องนาทีก็จะมารีวิวชุดนักเรียนนะคะ น้องนาทีเรียนอยู่โรงเรียนสมนึกพิทยานะคะ แล้วนี่ก็คือเสื้อนะคะ ไปปะเสื้อเรียบร้อยแล้ว แล้วก็นี่ไงคะ โรงเรียนสมนึก
ข้างในก็จะเป็นอย่างนี้ ไซส์ก็ 6 อะไร 6 13 อะไร
น้องนาทีก็ได้ใส่ชุดเสร็จแล้วนะคะ นี่เลย กระโปรงยาวมากเลย สำหรับคลิปนี้น้องนาทีก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย